พี่น้องมื้อนี้ก็ งานวันเกิดน้องโตดเนาะพี่น้อง ครับหลายอยู่ นี่แหละประประธานวันนี้เนาะพี่น้องสองไอ้น้องบ่าวภาพกับเบาลี่เนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็มาเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็มา แม่น้องแนทพี่น้อง นั่งอยู่กับแม่เบี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละ นี่ก็เซฟเพนเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นนักปรุงอาหารเนาะเก็บเครื่องเก็บของปรุงอาหารแต่ง เนี่ย เด้เด้ลูกเพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งรับบ่นี่
รับเลย
อ๋อเป็นตาแพงอีหลี
ไอ้รถไฟ
ให้ซ้ำโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ เซฟเพนเพิ่นก็เฮ็ดตั้งแต่เว้นพุ่นแหละพี่น้องยังบ่แล้วจักเทื่อมื้อนี้เฮ็ดหยังนี่
ทอดเนาะทอด
โอ้ใส่ชุด
ไข่พี่น้อง
ใส่ชุดเซฟอีกพี่น้องเอ้ย
อ่าโดนๆใส่จะหนึ่งพี่น้องเลย
ธรรมดา อยู่ในครัวเนาะชุดนี้โอ้ไปไปได้ใส่ใส่ชุดนี้อยู่ไทยถือว่าห่วยระดับเซฟอิหยังวะ อาหารแบบพวกแบบอิหยังวะแพงๆนั่นแหละ อิหยังนี่
ทอดพี่น้องทอด
อ๋อทอดอะไรสิมาหั่นบ่ อ๋อ เป็นเตรียมของแต่เว้นบ่เนาะ ว้ายควัน ควันพี่น้องเอ้ยในครัวก็ได้ดนเนาะพี่น้องเฮ็ดหยังมื้อนี้
เพื่อนนะ มื้อนี้ฮะ
อ๋อล้างผักล้างผักค่ะเพิ่น
ซอยพี่น้องเฮ็ดนา
มาแล้วนะบ่
ตั้งเสาตั้งหยังแถวชิโน
อ๋อเออเออเออ
มาแล้วก็ลากของลำพักนะครับตั้งไฟนำยัง
คนขยันเนาะพี่น้องสังเด่นเตรียมของซอยอ้ายเพิ่น
ตั้ง
จะจัดงานวันเกิดน้องเพิ่นเนาะ ผักเพิ่นก็ล้างไว้แล้ว
ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะ
เฮ็ดหยังนี่ต้มน้ำบ่
ต้มไข่ผูกแขนเด้
โตต้มไข่ผูกแขนน้ำบ่มื้อนี้
เอามาผูกแขนนี่
อ๋อผูกผูกแขนน้องโตดนำพี่น้องเลยสังเด่นเป็นได้ทำการหั่นเนาะ พี่น้องเดี๋ยวน้องแนทก็สิได้หั่นซอยเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย หั่นอาหารหั่นหยังนี่ไตบ่ มีหยังแหน่สิหั่นเอาตักออกมาเด้อ
น้ำจิ้มไง
ฮะแซ่บบ่บ่ภาพ
แซ่บสบายดีพี่น้อง
แซ่บบ่
อืม
เออแซ่บฝีมือ
แปลงนะ
ฝีมือช่างเด่น บ่ได้แจ้งเนาะ
บ่ได้จากจับกล้องจากสั่นคือบ่ภาพเข้าก่อนนะพี่น้อง เบิ่งบ่ภาพลองจับเบิ่ง คือว่าเป็นนำโทรศัพท์เพิ่นเนาะ
เป็นโทรศัพท์มาแล้ว ถ่ายบ่ได้นั่นเด้อถ่าย
ว่ายเป็นนำมือคนตินี่
สั่นบ่อ่ะมาจับ
บ่บ่ภาพบ่ได้สั่นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด
เอามามาเดี๋ยวสิจับให้เอามาภาพจับเลยคันบ่สั่นเลยก็ได้
เบิ่งบ่ภาพสิลองจับให้เพิ่นเนาะ เพราะเป็นนำมือคนพี่น้องเอ้ยนั่นนี่
เด้ เอามาเบิดแล้วคือหั่นแต่ตอนใหญ่แท้ ก็คือในการสิเข้าเข้าครัวเนาะพี่น้อง
เอาลองหันเบิ่งลองหันเบิ่ง โทรศัพท์เพิ่นก็
หั่นตอนใหญ่โพด
ก็บ่ค่อยสั่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะภาพจับก็เออค่อนข้างดีขึ้นหน่อยหนึง แต่เพิ่นจับก็อยากสั่นแรง
สั่นแท้บางทีก็จับอย่างนี่สั่นเลยตกคุมก็สั่นเลยกล่อง
เออก็อยากสั่นเนาะเวลาหยังเนาะแม่นแหละ แต่บ่แน่จับนี่สั่นกว่าบ่ภาพเนาะ
เป็นน้ำเป็นน้ำโทรศัพท์
ทดสอบโทรศัพท์เห็นบ่เห็นกี่เพิ่นก็คือสั่น
สั่นได้หลายอย่างเนาะอย่างสั่นรถ
<laughs>
ได้ก็สั่นเค้กเค้กแค่กล่องเนี่ย
ไปเลยนะ
โอ้อะ
โอ้
ทิ้งกันหน้ามา
เพิ่นได้ซื้อเค้กมาแบบ
ว่าง
ให้มันเกิดน้องเนาะพี่น้อง
โอเคโอเคโอเค
ผมบ่าวแพนก็มาเนาะพี่น้องนักร้องเนาะอ่ะ
ไปดิพี่น้อง
โอ้
เมาเลยนี่ก็ได้
เมาเลยบ่อ๋อต่อยาวเลยบ่าวแพนได้มื้อแรกนี่
มาเป็นช่วงไม่ได้แล้วนี่
เออ
สั่ง
ไปชงไม่ได้แล้วว่าซั่น
น้องแนทนาเกลือ
เออ
<laughs> น้องแนท
สั่งกล้องให้เพื่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สร้างเด่น
น้องแนทเราเข่าลงเข่าครัว
บุมีสาวมาบ่วันนี้
ฮะ
สาวแกล้งกระเป๋านะ
เราแกงกระเป๋า
เออ
โอ้บ่มีบ่มีบ่มี
กินข้าวน้องยาวมือเจ้าจากมานะ
อ๋อมีมีมีเดี๋ยวน้องแนทกับบ่าวแพนหลังจากเพจครัวแล้วจะไปห้องเพลงเนาะพี่น้องติดตามเลยเนาะช่องบ่าวแพนได้บ่าวแพนถ่าย
โอ้ บ่อมือเลยน้องแนทเด้อ
นะ
บ่อมือได้บ่อมือได้
เป็นหลังคาก็ได้พี่น้องหั่นพักก็ได้พี่น้องได้ทุกอย่างน้องแนท
นัดได้เป็นอยู่ล่าลาบมาก่อนหลายปีแล้วบอก
น้องแนทให้ได้ทุกอย่างพี่น้องเออเป็นหลังคาก็ได้อะ
เออเป็นปีสองปีแล้ว
ของกระโตดเนาะนี่ของกระโตดอันนี้ของไฟนี่
ไปไม่รู้แต่ดูก่อน
ของอ้น
แม่กับไปเลย
ของอ้นก็น่าวะ
แม่แหละ
อันนี้ของเจ้าเนาะไฟแปลง
ของพ่อสาวไทย
อ๋อบัวสาวไทยเนาะพี่น้อง
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะบรรยากาศก็ได้
มันรู้เป็นเพลงอันนี้มันมีข่าวบ่
อ่ะ
Happy birthday นักกันมาเนี่ย
นี่ทำการเป่าเค้กนะพี่น้อง
ไปเบียร์เด้เบียร์เด้เงียบแม่ตาเด้
นี่ไปอย่างนี้
เงียบในกระโตนแม่
กินหลายดอก
<laughs> อ่าเนี่ยมาเป่าเค้กนะพี่น้อง อธิษฐานแล้วบ่เป่าหา โอ้ยเป่าเรื่อยๆเลยบ่ได้อธิษฐานเลยโอ้ย อ้าวตายตายตาย
กินเค้กก่อนกินเค้กก่อน
เอาเปิดไฟเปิดไฟบ่
ตอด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 
กินเค้กก่อนกินเค้กก่อน
ตอด
ปาดปาด
ขอบใจทุกคนที่มาในงาน
เออเอา
มาในงานเนี่ย ตัดให้แม่ตัดให้แม่ก่อน ผู้ใหญ่แม่โตที่มาในงานเนี่ยตัดตัดให้คนก่อน